บัดเดียวด่างเงินวังเวงแววสะดุ้งแล้วเลี้ยวแลล่ชงแงหางเห็นโยคีขีรู้ นไปจนบนบานโทษแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกลําเหลือกําหนดถึงเท่าวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งนายนำใจคนมนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผลที่พึ่งหนึ่งพึ่งดา ตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจนระจาแมนใครรักรักมั่งชังชังตอบให้รอบคอบคิดอ่านหนะลานานะ สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีจงคิดตามไปเอาไมเท้าเถิดจะประเสริฐสมรัก เป็นศักดิสิพอเศษคำสํำแดงแจ้งคดีรูปโยคีหายวักไปกับตา